ช่วงนี้พระในวัดของเรา สี่สิบเอ็ดรูป แต่แต่ผู้นับดูเอ๊ะทำไมหลวงพ่อพระสี่สิบเอ็ดรูปทำไมไม่ครบวะ พระลงพระงดฉันสิบเอ็ดรูปวันนี้ พระในวัดสี่สิบเอ็ดงดฉันสิบเอ็ด ลงมาสามสิบ ลงมาฉันสามสิบรูป วันนี้เป็นวันพุธ ที่สิบสี่ธันวาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า วันนี้เป็นวัน ขึ้นสิบห้าค่ำเดือนหนึ่งนะ เดือนหนึ่งขึ้นสิบห้าค่ำแล้วเป็นวันพระใหญ่วันนี้เป็นวันอุโบสถของพระสงฆ์ด้วย วันนั้นพระสงฆ์บอกกล่าวกัน ตอนเที่ยงลงอุโบสถ อย่างที่พวกเราเคยทำมาทุกวัน ตามไปบอกไม่กล่าวกันบางทีอาจจะหลงลืมก็ได้นะ เพราะนั้นวันนี้เที่ยง พระพร้อมกัน ลงอุโบสถฟังพระปฏิโมกข์ทบทวนเรื่องศีลและวินัย ศีลและวินัยต้องทบทวน ถ้าหากว่า เราไม่ทบทวน ไม่ บอกกล่าวกันมันก็หลงลืมเลือนลางไปเรื่อยๆเพราะนั้นเรื่อง เรื่องอันไหนก็ตาม มีอะไรนานๆแล้วก็ทบทวนอันนี้ท่านให้ทบทวนสักสิบห้าวันนะ พอถึงสิบห้าวันกันนะ พระ สงฆ์ต้องสวดพระปฏิโมกข์ เพื่อทบทบทวนศีลและวินัยนะ ศรัทธาญาติโยมก็เหมือนกัน ให้ วันแปดวันแปดค่ำสิบห้าค่ำ ก็เจ็ดวันครั้งหนึ่งเป็นวันบำเพ็ญศีลของตนเอง สำรวมกายวาจาให้เรียบร้อย อันนี้เป็นประเพณีของพระโพธิสัตว์คือพระพุทธเจ้าของเรา ก่อนที่ท่านจะได้ตรัสรู้พระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ ท่านไม่ใช่ว่าถึงวันนั้นก็ได้ตรัสรู้ไม่ใช่นะ ท่านบำเพ็ญ คุณงามความดีของท่านมาโดยตลอด ถึงจะเป็นพญานาคอยู่ใต้ท้องบาดาล แปดค่ำสิบห้าค่ำท่านจะปลีกตัวขึ้นมารักษาศีลที่เมืองมนุษย์ ที่ หามุมสงบ ถ้าอยู่เมืองนาคมีแต่เครื่อง คลึกคลื้นคลึกโครมอยู่ในเมือง ท่านก็ปลีกตัวขึ้นมา มารักษาศีลที่จอมปลวกในเมืองมนุษย์ อย่าง พระโพธิสัตว์โพธิทัตตะสมัยนั้น พญานาคโพธิทัตตะ นามฉายาของหลวงปู่มั่น ก็ใช้นั่นแหะใช้ ชื่อของพระโพธิสัตว์สมัยพระองค์เสวยพระชาติเป็นโพธิทัต เป็น พญานาค นะให้พวกเราทุกๆท่านนะอันนี้คือเป็นประเพณีของ พุทธะ ที่เราประกอบคุณงามความดีที่เรา รักษาศีลไม่ใช่คิดได้คิดทำ ไม่ใช่ครูบาอาจารย์ บอกความเห็นของครูบาอาจารย์ไม่ใช่ ครูบาอาจารย์ก็ต้องเอา หลักพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้ามาประกาศมาเผยแผ่มาบอกกล่าว ให้กับพวกเราได้ฟังได้ศึกษาถ้าว่าพวกเราอยากจะเดินตามแนวแถว ระยะประเพณีตามแนวแถวของพุทธะ แล้วก็ต้องปฏิบัติ ตามให้มีศีล ทุกวันพระ อย่างน้อยแปดค่ำสิบห้าค่ำ ถ้ามากกว่านั้นก็ศีลห้าเนี่ยเป็นพื้นฐาน ศีลอุโบสถเป็นครั้งคราว เรียกว่ารักษาอุโบสถศีลเลยก็ยังได้นะ นั่นแหละอานิสงส์ ศีลเนี่ยนะ ถ้าว่าพวกเรารักษาดีแล้ว เป็นเป็นบุญเป็นกุศลเข้าสู่จิตใจ เราจะไปณสถานที่ใดพอบุญกุศลอยู่ในจิตใจเราไปเลือกเกิดได้นะ เราจะไปเกิดณสถานที่ใดเพราะเหมือนกับคนมีบุญเหมือนกับคนมีเงิน สั่งสมเงินไว้แล้วเราจะไปเกิดณสถานที่ใดก็ไปเกิดได้ แต่ถ้าว่าพวกเราไม่มีบุญ ไม่ได้สั่งสมบุญกุศลเอาไว้ ไปหาเลือกเกิดไม่ได้นะ กรรมชั่วจะพาไปเกิด เพราะนั้นอย่างเมื่อไม่นานมานี่นะ มีโยมท่านด็อกเตอร์ อายุของท่านก็เจ็ดสิบกว่าปีแล้ว แก่กว่าหลวงพ่อนะ ที่ท่านได้มรณะลงไปท่านเป็นอาจารย์สอนอยู่ มหาวิทยาลัย เกษตร บางเขน แต่สมัยนั้นท่าน เป็นคนหนุ่มท่านก็ขึ้นมากราบ หลวงปู่เทศหลวงปู่ฟั่นหลวงปู่ขาวหลวงตามหาบัว ครูบาอาจารย์ใน ถิ่นนั้น จนมาถึง ครั้งสุดท้ายท่านยังแวะแวะเวียนมาวัดของเราอีกนะ พอมารุ่นลูกรุ่นหลานแต่ถึงยังไงท่านก็ได้เห็นครูบาอาจารย์รุ่นเก่าๆท่านก็บอกว่าเออถ้าหากว่า ท่านคงไม่พ้นทุกข์ในชาตินี้ถ้าท่านไม่พ้นทุกข์นั้นท่านจะมาขอเกิดในทางอีสาน ท่านบอกกับครอบครัวของท่าน บอกกับ แม่บ้านของท่าน แม่บ้านของท่านก็เป็นด็อกเตอร์เหมือนกันนะ ลูกชายก็เป็นด็อกเตอร์อีก แต่ว่าเป็นตระกูลเรียนตระกูลศึกษาทีเดียว แต่ว่า เราคงจะไปเกิดในทางอีสาน ทำไม ท่านบอกว่า ทางอีสานมีครูบาอาจารย์ มีบัณฑิตนักปราชญ์มี พอเกิดขึ้นมาได้ก็จะได้บำเพ็ญ คุณงามความดีจะได้รักษาศีลภาวนาปฏิบัติ ตามแนวแถวของครูบาอาจารย์ อันนี้หลวงพ่อก็ได้ได้ยิน ผลในสุดกัน พอท่านมรณภาพ มันมรณะลงไปแล้วนะ ท่านก็เลยเอากระดูกของท่าน มาฝังไว้ที่วัดของหลวงพ่อเหมือนกัน นี่แหละอันนี้ก็คือแนวความคิดที่หลวงพ่อพูดให้ฟังทางนี้ทางนั้น ก็คือความปรารถนา ใฝ่ดีใฝ่ในการกุศล ถ้าหากว่าเราไปเกิดในสถานที่อื่นบางทีอาจจะถลำ ไปในในทางที่ ไม่พึงปรารถนาก็ได้เพราะท่านก็เห็นแล้วเนี่ยท่านก็มองดูแล้ว ว่าตรงไหนที่ที่เป็นสัปปายะ ปฏิรูปเทสวาโซจะ เกิดในประเทศที่ได้บำเพ็ญคุณงามความดี นี่แหละท่านก็เลยตั้งจิตอธิษฐานปุเพจะกตปุญญาตาเนี่ย ท่านก็ตั้งบำเพ็ญ ไว้ในจิตใจของท่านขอให้ข้าพเจ้าได้มาเกิด ทางอีสานเนอะแต่ว่าได้เกิดต่อไปภายภาคหน้าพอจะได้พบ ครูบาอาจารย์จะได้เรียนรู้ เรื่องธรรมคำสอนจะได้ประพฤติปฏิบัติ บำเพ็ญ ศีลสมาธิปัญญาเพื่อหาทางพ้นทุกข์เพื่อไม่เสียชาติที่ได้เกิดมา เพราะนั้นพวกเราท่านทั้งหลายมาเกิดในอีสานอย่างนี้แล้วนะ <laughs> ก็ถ้าเป็นผู้มีบุญ ก็ควรจะฝักใฝ่ ในการบุญการกุศลนะ ถึงจะไม่เข้าวัดเข้าวาวัดไม่เข้าวัดหลวงพ่อก็เถอะนะ จะไปวัดอื่นหรือไม่ไปวัดอื่นก็ได้ให้ภาวนาให้ฟังธรรมเทศนา ให้ศึกษาธรรมะจากนั้นก็ลงมือประพฤติปฏิบัติ ถ้าว่าข้องใจตรงไหนก็ไปถามครูบาอาจารย์มีตั้งเยอะแยะในอีสาน ผู้ที่ท่านภาวนาอยู่ในป่าดงพงไพ่ เราก็ไปกราบไปถามท่าน ถ้าว่าถามแล้วท่านไม่เป็นที่พอใจของเราเอ๊ะไม่ถูกกับจุดประสงค์ของเรา เราก็เปลี่ยนไปถามองค์อื่น ไปถามเออใช่ ไปถามองค์อื่นแล้วก็ไปถามองค์อื่นอีก แต่เราอย่าไปไปแข่ง อย่าไป ไปอวดท่านเท่านั้นแหละเวลาไปถามท่านให้ศึกษา คำว่าศึกษาคำนี้นะ คำปรึกษาเนี่ยอีกอย่างหนึ่งนะไปอวดดีอีกต่างหากนะ การไปอวดดีถ้ามีอะไรไปพูดพูดพล่ามพล่ามพล่ามให้ท่านฟังท่านก็เป็นผู้ฟัง จบจบแล้วท่านก็เออเอาเอาไปไปไปเท่านั้นนะ ถ้าไปศึกษาก็ต้องเอ๊ะกับผมภาวนาไปอย่างนี้ฉันภาวนาไปอย่างนี้ลักษณะอย่างนี้นะ ครูบาอาจารย์จะมีคำแนะนำอะไรบ้างนะมันเป็นลักษณะอย่างนี้แหละ ท่านก็จะให้คำแนะนำเพราะท่านเคยผ่านการประพฤติปฏิบัติมาแล้วเพราะท่านอยู่ในป่าดงพงไพ่ นี่แหละอันนี้ก็คือการ เข้าไปศึกษากับครูบาอาจารย์ หลวงพ่อว่าเป็นผู้โชคดีนะ เกิดมาในพื้นแผ่นดินไทย มีครูบาอาจารย์ที่ให้ ฟังธรรมเทศนาและฟังในแนวทางในการประพฤติปฏิบัติ ตามแนวแถวของพุทธะ แต่ถ้าเราได้ศึกษาแต่ในพระไตรปิฎกในหลักธรรม มันก็ไม่รู้จะเอาอะไรมาแก้ตนเองเหมือนกับเห็นแต่เครื่องมือ เครื่องมือเต็มกองอยู่นั่นนะไม่รู้จะเอาจุดไหนมา แก้ไขกายวาจาใจของตนเอง ถ้ามีครูบาอาจารย์เป็นผู้แนะนำเออเอาตัวนี้ไป หมุนกับตัวนั้นจับตัวนั้น ไปคลายตัวนี้น็อตตัวนั้น ก็จะรู้ได้เพราะว่ามีครูบาอาจารย์เป็นผู้แนะนำบอกกล่าว แต่ถ้าว่าพวกเรา จะนำทำคำสอนทั้งรุ่นมาแล้วมาประพฤติปฏิบัตินี่ มันยากเลยนะศรัทธาญาติโยมเพราะนั้นกรรมฐานทั้งหลาย พระกรรมฐานจึงท่านจึงให้ความเคารพ ครูบาอาจารย์เนี่ยว่าพ่อแม่ครูบาอาจารย์ทั้งเป็นพ่อเป็นแม่ด้วยทั้งเป็นครูบาอาจารย์ด้วย เพราะอะไรเพราะว่า ครูบาอาจารย์เป็นผู้แนะนำบอกกล่าวท่านเคยผ่านมาแล้ว ท่านรู้มาแล้ว วิธีการดำเนินชีวิตทางด้านจิตใจของท่านท่านทำอย่างไร แต่วิชาทางโลกนะเราไม่ต้องถามท่านหรอก วิชาทางโลกมีมากมายแต่วิชาที่จะแก้กิเลส แก้กิเลสภายในใจของเรานะนะใจของเรามันติดกิเลสหมกมุ่นอยู่ในกิเลสราคะโทสะโมหะ จิตที่ตายจิตใจที่ปุงฟุ้งตลอดเวลานะนั่นแหละ ตัวนั้นแหละควรจะศึกษา ควรจะเข้าไปกราบ ศึกษาเรียนรู้ในการประพฤติปฏิบัติ นี่แหละ การ เลือกเกิดให้กับมันก็เป็นผลดีอีกอย่างหนึ่งนะถ้าหากว่าเราไปเกิดผิดที่ผิดทาง ก็อย่างที่หลวงพ่อได้พูดนะนะ บางทีหลงถลำ ไปเสียภพเสียชาติ ในเกิดในชาตินั้นทั้งที่ร่ำรวยก็จริงอยู่แต่มันหลงถลำ ถลายไปในทางที่ เป็นทางโลกทั้งหมดตัวเองว่าตัวเองฉลาด ว่าได้หาเงินหาคำทรัพย์สมบัติ ร้อยล้านพันล้านพอได้มาแล้วได้อะไร พอได้พอถึงจุดจบแล้วก็แบมือก็ไม่เห็นได้อะไรก็ไม่ได้ประกอบคุณงามความดีอีกต่างหาก อันนั้นว่าเปล่า เปล่าประโยชน์ที่พวกเราได้เป็นอย่างนั้น แต่ถึงยังไงถึงท่านขนาดนั้นคงจะไม่เปล่าทีเดียวหรอกก็คงจะได้อยู่แต่ได้ไม่มากแต่ถ้าว่าพวกเรา มีความมุ่งมั่นตั้งใจมาเกิด ได้พบพระพุทธศาสนา เลือกเกิด เราก็ไปเลือกเกิดกับพวกที่พ่อแม่เป็นสัมมาทิฏฐิอีกต่างหาก ในพวกเมื่อไปเลือกเกิดเราต้องเลือกเกิดเกิดตรงไหนอีก มันเลือกเกิดได้นะคนมีบุญคนมีปัญญานะ ถ้าเราเกิดเป็นพ่อเป็น พ่อแม่เกิดเป็นลูกคนโตเนี่ยเอาละต้องได้รับภาระเนี่ยหนีไปไหนไม่ได้อีก ถ้าเราเกิดเป็นลูกสุดท้องอีก พ่อแม่ก็รักอีกไปที่ไหนเป็นเบบี้ตลอดอีก เป็นลูกสาวลูกชายคนสุดท้องนะ เป็นเบบี้ของพ่อแม่อีกต่างหาก ถ้าเราเกิด พ่อแม่ไม่ต้องรักมากเท่าไหร่หรอก แต่พอใหญ่ขึ้นมาแล้วนะเป็นตัวของตัวเอง จากนั้นก็บำเพ็ญคุณงามความดีสร้างบุญสร้างกุศล เข้าสู่จิตเข้าสู่ใจของเราอันไหนผิดอันไหนถูกอันไหนควรไม่ควรอันไหนถูกต้องไม่ถูกต้อง นี่แหละต้องใช้ปัญญาในการเป็นอยู่ บำเพ็ญคุณงามความดีสั่งสมบุญกุศลไปเรื่อยๆนะ เพราะว่าการสั่งสมบุญกุศลไม่ใช่ว่าภพเดียวชาติเดียวจะเต็มเปี่ยมไม่ใช่นะ จะต้องอาศัย ยาวนานทีเดียวกว่าจะเต็มเปี่ยมได้เพราะนั้นให้พวกเราท่านทั้งหลาย อย่าตั้งอยู่ในความประมาทอย่างที่ว่านั่นนะ เก็บหอมรอมริบเก็บบุญกุศลไปเรื่อยๆ เก็บมาพบเกิดมาพบในชาตินี้เอาได้ระดับหนึ่ง เกิดมาอีก ถ้าว่า พบใดชาติใดที่เราได้พบ พระพุทธศาสนาได้บำเพ็ญ คุณงามความดีพบนั้นชาตินั้นแปลว่าอะไรกำไร ได้กำไรมาก บำเพ็ญกุศลได้มาก แล้วก็เต็มตื้นขึ้นเรื่อยๆผลในสุดนะบำเพ็ญไปเรื่อยๆรู้แจ้งเห็นจริง เมื่อพิจารณา เมื่อจิตใจเข้าสู่สมาธิ ก่อนที่จะเป็นสมาธิได้ต้องมีศีลซะก่อนนะ ศีลนี่เป็นพื้นฐานถ้าคนมีศีล เป็นพื้นฐานแล้วสมาธิมันก็ เข้าได้ง่าย เมื่อเข้าสมาธิ ครั้งนี้ และก็ครั้งต่อไป ชำนาญในการเข้าออกของสมาธิ จากนั้นก็เดินปัญญา ในเมื่อเดินปัญญาเป็นปัญญาที่แท้จริง พิจารณาเห็นอนิจจังทุกขังอนัตตา จากนั้นก็เกิดความเบื่อหน่ายคลายนั่นนะมันเป็นตามขั้นตอนอย่างนั้นนะ พวกเราท่านทั้งหลายให้ศึกษานะแต่ถึงยังไงให้เป็นผู้มีศีลนั่นนะศีลเป็นพื้นฐาน ให้มีสัมมาคารวะให้รู้จักสูงให้รู้จักต่ำให้สุขรู้จัก สิ่งควรไม่ควรถ้าว่าเรา ไม่มีสัมมาคารวะเนี่ยแข็งกร้าวนะไม่ได้นะ เพราะทุกสิ่งทุกอย่าง เมื่อ มันไม่มีศีลแล้วนะ เวลานั่งภาวนามันก็เนี่ยคิดประวัติประวัติไปถึง การที่ตัวเองทำไม่ถูกนั่นน่ะ ในเมื่อคิดไม่ถูกทำไม่ถูกพูดไม่ถูกนั่นน่ะ มันจะเป็นสมาธิได้ยังไง ในเมื่อจิตใจของเรา ทำอะไรมันถูกต้องการพูด เป็นธรรมการประพฤติปฏิบัติเป็นธรรม และก็จิตใจของเราก็ไม่ได้คิด ไปในทาง สิ่งที่ผ่านมานั่นน่ะเรื่องที่ผ่านมานั่นน่ะ จิตใจของเราก็เข้าสู่ความสงบ เมื่อจิตใจเข้าสู่ความสงบ เป็นพื้นฐานเป็นพื้นฐานพอสมควรแล้ว เราก็นำมาพิจารณาทางด้านปัญญา นี่แหละอันนี้ก็หลวงพ่อก็เคยพูดให้พวกลูกเราพระเณรลูกหลานได้ฟัง จิตใจเป็นสมาธิซะก่อนใช่ไหม จึงจะเดินวิปัสสนาไม่ถึงขนาดนั้น การภาวนาเป็นต่างกลัมต่างวาระนะให้สังเกตตัวเองตัวเอง ถ้าจิตใจทุกช่วงไหนจิตใจมันปุงฟุ้ง ก็ให้มันไม่ยอมเข้าสมาธิก็พิจารณา กำหนดดู นับกระดูกของตนเองดูพิจารณาร่างกายดูแต่อย่าให้มันออกนอกนะ นี่แหละถ้าหากว่าจิตใจช่วงไหนมันเข้าสู่ความสงบพอนั่งเข้าไปเออจิตใจจะเข้าความสงบเอาให้มันสงบ ให้มันอยู่ในความสงบนิ่งให้จิตใจได้พักผ่อน ในเมื่อพักผ่อนเสร็จแล้วก็เดินทางวิปัสสนา นี่แหละสรุปแล้วก็คือต่างกรรมต่างวาระนะ ช่วงไหนจะเข้าจุดไหนให้สังเกตเป็นการบำเพ็ญ ด้วยกันทั้งนั้นแหละแต่บางคนว่า กินอาหารนอนหลับเสียเวลา เราต้องทำงานตลอดเนี่ย มันก็ไม่ได้ ถ้าว่าบางคนว่า ไม่ต้องทำการทำงานหรอก พักผ่อนนอนสบายๆมันก็ไม่ได้อีกเหมือนกันเพราะนั้นทั้งสองอย่าง ทั้งสมถะและวิปัสสนา สมถะก็คือการพักผ่อนนอน ทานอาหาร วิปัสสนาก็คือการทำการทำงาน นี่แหละให้พวกเรารู้ทั้งสองเงื่อนเอาไว้นะ วิธีการประพฤติปฏิบัติจากนั้นก็ดำเนินไป เเดินไปสู่จุดหมายปลายทาง ได้เพราะนั้นขอให้พวกเราทุกๆท่านนะ สรุปแล้วก็คือประกอบคุณงามความดีวันนี้เป็นวันพระ ขึ้นสิบห้าค่ำเดือนหนึ่ง ขอให้พวกเราทุกๆท่านประกอบคุณงามความดีอย่าได้ประมาท แปดค่ำสิบห้าค่ำทุกวันพระนะ สำหรับศรัทธาญาติโยมนะ สำหรับพระสงฆ์ก็ไม่ว่ากันนะให้ประกอบคุณงามความดีจะตั้งอยู่ในความประมาทพวกเราเข้ามาหน้าที่นี้แล้วนะ เข้ามาอยู่ในหน้าที่นี้แล้วนะ เราจะไปทำยังไงเราทำอย่างอื่นก็เป็น เราก็ต้องคิด จุดประสงค์ของเราคืออะไร จุดมุ่งหมายของเราคืออะไร สิ่งที่เราปรารถนาที่เราประสงค์นั่นคืออะไร เราต้องมองจุด ตามความประสงค์ที่เราตั้งเอาไว้นะ ถ้าตอนนี้ไปพระสงฆ์อนุโมทนาให้พรรับพรในตอนนี้นะ ยะถาวาริวหาปูราปาริปูเรนติสาคารัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปัฏฐิตังตุมหังคิปเมวะสมิชาตุสัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปนารโสยถามณิโชติระโสยถา
โย วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสสตุมาเต ภวัตวันตรายโยสุขี ทีฆ
ยุโก ภาวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏฐานติอายุวันโน สุขัง ภาลังอายุวัฏโก ธานาวัฏโกสิริวัฏโกยสวัฏโกภาลวัฏ วันนาวัฏโกสุขวัฏโกโหตุสัพพทาทุขโรคพยาเวลาโสกาสตุจุปัตถวาอเนกา อันตรายาปิวินาสันตุจเตสสะสยสิทธิทานังลาภัง
โส ทิ
ภาคยังสุขังพลังสิริอายุจวัตโนจะโพคังวุธิจยสวาสตวัตสาจะอายุจะชีวสิทธิภาวัตตุเตภวตุสัพพมังคลังราขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสทิภาวัน
ตุเต
ภวตุสัพพมังคลังราขันตุสัพพเทวตาสัพพธรรมา นุภาเวนัสทธาโสทิภาวัน
ตุเต
ภวตุสัพพมังคลังราขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุ ภาเวนัสทธาโสทิ ภาวันตุเต